หลังจากชัยชนะของเบนนะครับเบนที่ต้องการสู้กับแบทแมนนะครับ ซึ่งปรารถนาเดียวที่ จะทำให้เบนเป็นจริงได้ต้องแมตช์นี้ครับคือแบทแมนต้องชนะกับสไปเดอร์แมนนะฮะซึ่งสไปเดอร์แมนคนนี้เป็นไมล์มอราเลสนะครับที่ได้มาเข้าร่วมนะส่วนปีเตอร์ปาร์เกอร์อาจจะเป็นซีซั่นหน้าหรือเปล่าที่ต้องลงมาครับยังไงก็รอติดตามดูได้เนี่ย เปิดลีลาจริงๆเลยครับคนนี้เราไม่รู้เลยว่าเป็นใครอ๋อ การเปิดลึกลับแบบนี้ครับมีคนเดียวครับ อัศวินรัตติกาล ยังโอไม่ใช่ไม่ใช่ นั่นคือ โอ้กว่าจะเปิด แบทแมนนั่นเอง มาแล้วครับโอ้โหเป็นการเปิดแบบอัศวินรัตติกาลนะฮะ โอ้เป็นชุดแบบโอสคูนะแบทแมนใส่ชุดแบบโอสคูมา ออกมาแล้วครับคนแรกแบทแมน คู่แข่งเขาเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยเขามาจากบรุกลินนั่นเองสไปเดอร์แมนไมล์มอราเลสนะครับ ฮีโร่คนใหม่ของบรุกลิน หรือมันอยู่ควีนวะ ไม่ถอด hood ด้วยครับโอ้โห ถ้าทางเขาจะมั่นใจกับการมี hood ของเขาโอ้โหดูความพลิ้วไหวของทั้งสองคนครับเมื่อกี้เป็นการวัดความเร็วแต่สไปเดอร์แมนโชว์ความแข็งแรงครับยกมาแล้วก็ทิ้งแทงเข่าไปแบทแมนเกิดปัญหาแล้ว ไมล์มอราเลสมีความมั่นใจมากๆใส่จอแดนมาด้วยเข้ามาเตะหน้ามึงหรือเปล่า ไม้จับแบทแมนมาแล้วก็ suplex นะครับ เรื่องด้านพลังนะคือไมล์มีเยอะกว่าอยู่แล้วเพราะว่ามีพลังจากสไปเดอร์นะฮะ แต่แบทแมนเป็นคนธรรมดาครับต้องดูว่าเขาจะผ่านไปได้หรือเปล่าแบทแมนมาครับ reverse ไมล์อัดกับ turnbuckle แล้วก็ต่อยครับ จับบีบคอแล้วก็ยกครับโอ้โหมีแข็งแกร่งเหมือนกันครับ spinebuster ลงไปครับ แล้วก็ลองกดดูครับ หนึ่งโอ้โหยังไม่ได้หนึ่งเลยครับ ไม้บอกอึดอยู่เตะเข้าคอไปครับแบทแมน จับเล่นงานเลยครับคือแบบพลังเยอะแบบนี้ไม่ต้องยั้งฮะไม่ต้องยั้งมือ ถ้าพลังเหนือมนุษย์แล้วก็แบทแมนบอกไม่ต้องยั้งมือ บิดคอครับบิดคอ
That's how you wear down your opponent.
ยังบิดคออยู่บิดแบบนี้บิดให้ช้ำเลือดช้ำหนอง dropkick ครับ ล่วงลงไปโอ้ยตบพื้นแล้วขอเสียงหน่อยคนดู โอ้
We've seen in the past, Extreme Rules matches create a type of hysteria
ต่อยหน้า ทุบหลัง
that's difficult to describe, even more difficult to contain.
จะมาโอ้โหเจอต่อยซี่โครงต่อยซี่โครงโอ้โห เอาจะต่อยหลังครับจะทุบหลังเจอสวนครับ แล้วก็จะถีบครับแต่ไม้หลบได้แล้วก็โอ้โห dropkick เข้าไปแต่แบทแมนยืนไหวครับหลักดีครับหลักดีแล้วก็จับไม้ยกขึ้นมาโอ้โหจะ superkick เข้าไปแต่ไม้หลบได้แล้วก็โอ้โห dropkick ครับติดกับเชือกแบบนี้ โอ้โหมาแล้วไม้มอราเรสใส่ six one nine ครับโอ้โหร่วงไปแล้วสะใจครับสะใจ อย่างนี้ต้องกระโดดเข้าไปข้างในเฉยๆครับโอ้โหแล้วแบทแมนก็จับล็อกได้นะครับ เอาจะเจอสวนครับแบทแมน reverse มา ไม้หลบได้เอาแล้วก็เจอ clothesline ไปครับ จับลุกขึ้นมาครับ แล้วจะต่อยเจอไม้ reverse dropkick เข้าไปครับดอกนี้เต็มปากเต็มคำครับ สองคนนี้เล่นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับทักษะการต่อสู้ทั้งนั้นนะครับยังไม่มีการจับใส่ท่ามวยปล้ำอะไรนะฮะ โอ้ ไม้รอให้แบทแมนลุกขึ้นมาครับสมกับเป็นพระเอกแต่แบทแมนหลบได้เตะพับน่อง ทุบหัว และจับมาแบบนี้ ยก slam ครับโอ้โหสวยงามครับกดแล้วครับกรรมการ หนึ่งโอ้ได้แค่หนึ่งอยู่ครับ
Lot more fight left.
แน่นอนครับพวกสไปเดอร์แมนนี่มีความแข็งแกร่งด้านกายภาพสูงเหมือนกันนะครับ เอาเจอหักคอครับโอ้โห แต่แบทแมนยังไม่เป็นไรครับลุกขึ้นมาใหม่ครับ แบทแมนจับมาโยนลงล่างเวทีไปครับ แบทแมนลงไปข้างล่างเหมือนกันครับ
Thinking the ring can't contain what he has in mind here.
แล้วก็จับสไปเดอร์แมนลุกขึ้นมา แล้วก็ขึ้นเวทีไปครับบอกอย่ามาสำออยข้างล่างไม่ชอบ อย่ามาสำออยข้างล่างได้ไหม แล้วก็จับเอ้าแต่เจอไม้เหวี่ยงอะกับ turnbuckle แบบนี้เอ้าแต่สวนครับเจอศอกต่อยล่วงแล้วแบบนี้แบทแมนจะทำอะไรหรือเปล่า แบทแมนหามุมแบทแมนหามุมได้มุมหรือยัง ได้มุมแล้วครับแบทแมนรอ รอไม้ลุกครับ แบทแมนรอไม้ลุกอย่างนี้ spear เอาแต่เจอ reverse เป็น ดี ดี ที ครับแบทแมนหลับเลยจะ spear เขาครับ ไม้จับแบทแมนขึ้นมาแล้วก็ Hurricanrana แล้วก็หมุนครับ
Cover, cover.
แรงมากพอที่จะทำให้คอแบทแมนเคล็ดได้หรือเปล่าหนึ่ง สองได้แค่สองครับ
Definitely has his
แบทแมนยังมีความแข็งแกร่งทางด้านคอนะครับ <laughs> ถือว่าออกกำลังกายมาดีนะครับเป็นคนธรรมดาที่คออาจจะหักไปแล้วนะสไปเดอร์แมนคิดจะทำอะไรกับแบทแมนที่หลับอยู่ครับโอ้โหเขาเป็นพระเอกมากพอจะไม่ทำอะไรคนนอน แล้วก็ทุบลงไปครับ
Back of the neck.
แต่นี่เป็นการมวยปล้ำครับ มวยปล้ำต้องทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะ จับแบทแมนอัดกับ turnbuckle แบบนี้ เอาแล้วครับแล้วก็เหวี่ยงลงไปข้างล่างครับ แล้วก็ลงตามไปครับทำอะไรครับเนี่ย โอ้โห อย่างนี้ เอาลอดผ่านแล้วก็ ดี ดี ที อัดกับพื้นคอนกรีตครับแบทแมนหลับเลย
Now that's a show of athleticism.
โดนเล่นงานที่คอเมื่อกี้แล้วไม่พอนะครับยังมา ดี ดี ที เอาหัวอัดกับพื้นอีกแล้วก็โยนแบทแมนทิ้งครับ ไมค์พยายามเล่นที่หัวแบทแมนนะครับ แบทแมนโอ้โหหักคอครับ neckbreaker แล้วก็โอ้โหเข่าอัดหัวแบทแมนนะครับคืออันนี้กะเล่นหน้าแบทแมนเต็มๆเลยครับ
Perfectly.
All going his way right about now.
แบทแมนไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นตายร้ายดีหรือยังไงแต่โดนเล่นไปแล้วครับเข้าไปที่หน้าอีกแล้ว เตะพับน่องครับ ต่อยครับเอาแต่เจอแบทแมน reverse ครับอื้อหือ ศอกคืนครับแบทแมนจะเตะแต่ไม้ก็โยนทิ้งไปอีกแล้วครับ คือเรี่ยวแรงแบทแมนตอนนี้นี่แทบไม่เหลือแล้ว คือไม้คุมเกมแล้วตอนนี้เตะพับน่อง ต่อยหน้าศอกใส่หน้าเอาจะเจอต่อยเจอสวนนะแบทแมนโอ้แบทแมนอัด ไม้กับขอบเวทีครับ แบทแมนต้องเล่นอุปกรณ์บ้างแล้วครับไม่งั้นสู้พลังเหนือมนุษย์ของไม้ไม่ได้แน่นอนหยิบเก้าอี้ออกมาครับแล้วก็ ตีเข้าไปครับ
Mercy in that poor chair.
ตีขา ผิวนักใช่ไหมตีเอาไม้หลบได้มาจังหวะนี้จับเก้าอี้คืนแล้วฟาดกับหัวแบทแมน ขออภัยเสียง Discord ก็จับแบทแมนขึ้นไปบนเวทีครับ โอ้ไม้ก็หยิบเก้าอี้ตามขึ้นมาครับแล้วอย่างนี้ก็ ตีเอาแต่แบทแมนหลบได้แบทแมนโอ้ spear เข้าไปครับจังหวะนี้แบทแมน spear ได้แล้ว
Wind. That could be
แล้วกดเลยครับ นับแล้วหนึ่ง สองโอ้โหได้แค่สองครับถึงจะเป็นภาพ spear ที่แบทแมนมั่นใจแล้วนะ ว่าคนธรรมดาโดนไปต้องหลับแน่นอนแบทแมนรอปิดบัญชีนะครับ ยืนรอปิดบัญชีมา ไม้ก็ค่อยๆลุกมาครับเพราะว่าน่าจะมึนจากการโดน spear อยู่แล้วก็จับมาแต่ reverse ครับจับฟาดคืนครับ ไม้รอแล้วจับแบทแมนขึ้นมา จับแบทแมนโอ้โหแต่เจอ reverse ออกไปข้างนอกครับ แบทแมนแล้วก็โอ้โหแบบนี้ครับจับไม้ suplex เข้ามาในเวทีแล้วก็โอ้โห สูงมาก แบทแมนหยิบเก้าอี้มา หยิบเก้าอี้มาทำไม ลงไปข้างล่าง
Get dangerous out here, especially when there are no countouts.
แล้วก็ยังไงครับแบทแมน
Bringing it back inside
โอ้โหหาพื้นที่หรือเปล่าเอาเก้าอี้ลงไปข้างล่างวนมาหนึ่งที เล็งเล็งแล้ว ตีเอ้าแต่ไม้ใช้แรงโอ้โหสวนไปครับแบทแมนเหมือนหัวแตกแล้วด้วย จะเจอ dropkick แบทแมนปล่อยมาได้แบทแมนจับไม้ขึ้นมา แล้วก็
For a second time.
จับใส่เลยครับ ขึ้นมา โย jackhammer ครับถ้าไม่ตายแบทแมนกดแล้ว
The force of that impact should put an end to this match right here.
หนึ่ง สอง สามโอ้โหสุดมันเลยฮะ
Extreme Rules match.
โอ้โห
These guys gave
แบทแมนชนะด้วยท่า jackhammer ครับมาดูไฮไลท์กันดีกว่าครับ นี่ครับจังหวะที่เฮอริเคนรันหน้าหักคอแบทแมนนะ และตอนที่โอ้โหสวนด้วย spear สวยมากแล้วจะใส่ท่าไม่ตายแต่โดนสวนกลับได้ครับแบทแมน โอ้อย่างนี้ก็ไปแก้แค้นในวิ่งเนี่ยครับแบทแมน ถึงไมล์จะเป็นผู้มีพลังพิเศษนะแต่ก็ยังไม่สามารถชนะแบทแมนได้นะครับเพราะเขาคือแบทแมนนั่นเองครับตบมือครับ สุดยอดครับจังหวะที่แจ็คแฮมเมอร์เนี่ย สุดสวยจริงๆนะครับ ผู้มีพลังพิเศษก็ไม่สามารถทนพิษบาดแผลได้ครับ สำหรับวันนี้ครับทัวร์นาเมนต์สองแมตช์แรกนะขอสรุปเลยว่าเบนชนะนะครับแล้วก็แบทแมนชนะครับเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้าจะเป็นคู่ไหนนะครับก็ คงเป็นคู่ตอนแรกแล้วครับโอเค แต่ไม่ใช่คู่นี้นะหมายถึงคู่ตอนแรกคลิปอะคุณก็น่าจะเห็นแหละเจอกันจันทร์หน้าครับสวัสดีครับ
You packed in your stack.